สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่อง Athip Channel ตามเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการชักธงลงจากยอดเสานะครับ วิธีการชักธงลงจากยอดเสานั้น ไม่ว่าจะมีเพลงชาติหรือสัญญาณเพลงชาติก็ตาม วิธีชักนั้นต้องชักลงจากยอดเสาอย่างสม่ำเสมอ ถึงจุดเดิมเวลาตอนชักขึ้นก็คือ ชายธงอยู่ประมาณศีรษะของผู้ชักธงนะครับ เดี๋ยวต่อไปอีกสักครู่ก็จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีการชักธงได้เลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเสาธงเสาเดิมนะครับ อีกสักครู่จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ อันดับแรกผมก็จะมาสาธิตนะครับ อันดับแรกก็คือ เมื่อใกล้ถึงเวลา 18 นาฬิกาผู้ชักธงจะต้องมารอบริเวณหน้าเสาธงเพื่อรอสัญญาณเทียบเวลาหรือรอเวลา 18 นาฬิกานะครับ บางที่บางสถานที่อาจจะมีผู้ชักธง2คนนะครับ หรือ 3 คนนะครับ ถ้าตามระเบียบก็คือ 3 คน แต่วันนี้ผมมาคนเดียวครับ ก็เลยจะมาชักธงลงคนเดียวนะครับ วิธีการชักธงลงอย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้คือชักลงอย่างสม่ำเสมอ ถึงจุดชักตอนเดิมเวลาตอนขึ้นนะครับ ก็คือชายธงอยู่ประมาณศีรษะ เวลาตอนจบเนี่ยพร้อมกับเพลงชาตินะครับ เวลาชักธงลงธงต้องอยู่เสมอ ตรงชายธงต้องอยู่บริเวณศีรษะครับพร้อมกับเพลงชาติจบนะครับ หรือสัญญาณเพลงชาติจบ แล้วเวลาคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเมื่อได้ยินสัญญาณเพลงชาติ หรือสัญญาณการชักธงลงต้องหยุด แล้วก็หันหน้าไปทางเสาธงหรือสถานที่ที่มีการเคารพธงชาตินะครับ แล้วก็ขณะนี้นะครับเวลา 17นาฬิกา59นาที48วินาทีนะครับกับผมจะเริ่มทำการสาธิตการชักธงลงแล้วนะครับ เรามาดูกันเลยครับ หลังจากที่เราชักธงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชายธงนะครับจะอยู่บริเวณตรงหน้าเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากชักธงเสร็จแล้วนะครับ เราจะไม่เอาธงไว้คาเสานะครับ เนื่องจากนะครับจะไม่เหมาะนะครับ ให้เราแกะธงจากเชือกชักนะครับ ก็ค่อยๆอย่าให้ธงตกละพื้นนะครับ เนื่องจากธงชาติเป็นสัญลักษณ์สูงสุดของชาติศาสนามหากษัตริย์นะครับ เราจึงไม่ควรนำธงชาติละพื้นหรือตกพื้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เก็บเชือกให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับพอเรามัดเชือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับธงนี้นะครับธงชาติให้เราพับเก็บนะครับ ถ้าตามระเบียบนะครับให้พับ